ครับ วันนี้เฮาจะมาเฮียนภาษาล้านนานะครับ ด้วยก๋านอ่านนะครับ ในตี้นี้นะครับ ในวันนี้ก็จะเป๋นก๋านเขียนเอาภาษาล้านนาเนี่ยไปเขียนในกลอนตลาดนะครับ หันก่อ กลอนตลาด หรือกลอนแปดสุนทรภู่นะครับ ในฉันทลักษณ์แบบกลอนแปดตลาดนะครับ เปิ้นก็จะมีบาท 1 บาทเปิ้นจะมีอยู่แปดกำนะครับ แปดกำนะฮะ ยกเว้นบางบาท บางบาทถ้ามันบ่ ความหมายมันบ่ชัด เปิ้นก็ยกหื้อเป๋นเก้ากำได้นะครับ เอา เรามาดูเลยนะครับ เฮามาอ่านนะฮะ ฝึกอ่านนะครับ ฝึกอ่าน วันนี้จะฝึกอ่านนะครับ หนาวปี๋นะครับ ตั๋วนี้ตั๋วเปิ้นเอาละมาก้ำเฉยๆ นะครับ ตั๋วปี๋นั่นนะครับ อ่านว่าปี๋นะครับ ตั๋วละ ไอ้ตั๋วละนี่บ่ต้องไปสนใจ๋มันนะครับ เฮาบ่ต้องไปอ่านมันละ เปิ้นเอามาเขียนก้ำบ่ได้ โบราณ เพราะไอ้ตั๋วเมืองเนี่ยนะครับ เปิ้นเอามาเขียนก้ำบ่ได้ เฮาก็อ่านว่าปี๋นะครับ เนี่ย ปี๋ ปี๋ บ่ใจ้ปลี๋นะครับ หนาวปี๋นี้นะ นี้ ตรงตั๋วนะครับ มาโวยนะครับ มาโวยนะครับ มาโวย มาโวย ตวยนะครับ ตวยนะครับ ตั๋วตะนะครับ เสียงสามัญก็ใจ๊ตั๋วตะนะครับ ตวยนะครับ ตวย ละดูนะครับ ละดู อันนี้มันมีไม้เยาะนะครับ อ่านว่าละนะครับ ถ้าบ่มีไม้เยาะแล้วครับ ถ้าบ่มีไม้เยาะก็อ่านว่าละนะครับ มาอย่างอี้นะครับ มา เฮามาดูนะครับ ถ้าอย่างอี้นะครับ หันก่อ อย่างอี้อ่านว่าละ ละนะครับ เสียงจัตวานะครับ ถ้าสมมุติว่ามีไม้เยาะแล้วครับ มีไม้เยาะนี่อ่านว่าละนะครับ ละ เสียงเอกนะครับ ละ ละดูนะครับ ละดู มันเป๋นภาษากำอู้ของภาษาล้านนา เปิ้นฮ้องว่าฤดูเนี่ย ภาษาไทยเนี่ย ภาษาเหนือเปิ้นอู้ว่าละดูนะครับ ละดู <laughs> ละดูนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจ๋ไว้ด้วยนะครับ เฮาเขียนต๋าม เขาเรียกว่าต๋ามสำเนียงกำอู้ของภาษาล้านนาตวยนะครับ หนาวปี๋นี้มาโวย ตวยละดูนะครับ ปูอยู่ฮูนะครับ ปลูนะ บ่ใจ้ไอ้ปลูนะครับ ตั๋วละ ตั๋วละนี่บ่ต้องไปอ่านมันนะครับ อ่านว่าปูนะครับ อ่านว่าปูอยู่นะครับ อันนี้อยู่ ตั๋ว อย นะครับ ตั๋วยะนะครับ อ่านว่าอยู่ อยู่ยาอย่างอยากนะครับ อ่านว่าอยู่นะ เป๋นออกเสียงภาษาไทยนะครับ อย เนี่ย อ่านว่าอยู่ ตั๋วละเนี่ย เปิ้นใจ๊แก่ โบราณแล้วเปิ้นใจ๊เขียนแตนกำเมืองนะครับ ตี้ออกเสียงฮอนกฮูกนะครับ ฮอนกฮูกเนี่ย เปิ้นจะเขียนด้วยตั๋วละนะครับ อยู่ฮูนะครับ ฮูนะครับ ฮูปู ฮูปู อย่างนั้นเนี่ยนะ ฮัก อย่างพวกนั้นนะ ตังหลายแหล่นะครับ เป๋นภาษากำเมืองเปิ้นจะใจ๊ตั๋วละแตนนะครับ ปูอยู่ฮู เงียบเงียบสอย ดิ้นซอยขานะครับ ปูอยู่ฮู เงียบสอย ดิ้นซอยขา หลบจ๋ำศีลนะครับ หลบจ๋ำนะครับ นี่ตั๋วจะนะครับ อ่านเป๋นออกเสียงจัตวาได้เลยนะครับ จ๋ำศีลนะครับ ติดในซอก บ่ออกมานะครับ หลบจ๋ำศีลติดในซอก บ่ออกมา ในโต้งนาแสนสบาย ขดหงายนอนนะครับ เกิดเป๋นคนตุ๊กข์เข็ญ ลำเค็ญง่าว แค่เงินซาว หาลำบาก ยากจะถอนนะฮะ ตั๋วบากเนี่ยนะครับ ตั๋วบะเนี่ยฮะ โบราณเปิ้นก็ใจ๊ไม้ก๋าวงก็ได้ ใจ๊ไม้ก๋าน้อยก็นะครับ แล้วแต่ท่านจะชอบนะครับ พอเขียนผิดๆ ไปก็บ่เป๋นหยังครับ เพราะโบราณเปิ้นก็เขียนมานะครับ ตั๋ว มีทั้งไม้ก๋าวง แล้วมีทั้งไม้ก๋าน้อยนะครับ ก็อนุโลมกั๋นไปนะครับ บ่ใจ้ว่าเอาต๋ามไอ้เป๊ะๆๆๆ ไอ้ต๋ามตี้ไอ้สมัยใหม่บัญญัติมานะครับ เอาว่าจะต้องไอ้ตั๋วกะ ตั๋วกะ ตั๋วบะ ตั๋วทะ ทะนะครับ ทะ ตั๋วทะ ตั๋วตะ ตั๋ววะนะฮะ มันจะต้องใจ๊ไม้ก๋าวงอะไรเนี่ย มันบ่จ๋ำเป๋นนะครับ จะใจ๊ก็ได้ บ่ใจ๊ก็ได้นะครับ ค้างเงินไว้ในกระเป๋านะฮะ ตั๋วกะเนี่ยนะครับ หันก่อฮะ ถ้าบ่มีไม้เยาะ อ่านว่าหยัง อ่านว่ากะนะครับ หันก่อฮะ ถ้าบ่มีไม้เยาะอ่านว่าหยัง ตั๋วนี้อ่านว่าหยัง อ่านว่ากะนะครับ เสียงกะนะครับ จัตวานะครับ ถ้าเฮาใส่ไม้เยาะลงไปแล้วครับ ใส่ไม้เยาะลงไปอ่านว่ากะนะครับ หันก่อ หันก่อ เฮาตั้งใจ๋ว่าจะหื้ออ่านออกเสียงเอกนะครับ กระเป๋านะครับ เป๋านะครับ ไม้เก๋าในภาษาล้านนาเนี่ยนะครับ ก็จะมีไม้ซัดกำกับไว้นะครับ ไม้ซัดกำกับไว้ อ่านว่าเป๋านะครับ ถ้าสมมติบ่มีไม้ซัดแล้วครับ อ่านว่าโป๋นะครับ เป๋นไม้โก๋บาลีครับ ในภาษาธรรมอีสานนั้นเปิ้นจะใจ๊ไม้ก๋งแตนนะครับ ไม้ก๋งนะครับ ไม้ก๋ง ใส่ไม้ก๋งแตนไม้ซัดเนี่ยนะครับ เพื่อกำกับว่าบ่หื้อมันเป๋นไม้โก๋บาลีนะครับ อันนี้ธรรมอีสานนะครับ เฮาก็ว่ากั๋นไปนะ ต๋ามภาษาตี้เปิ้นนิยมกั๋นนะครับ ในโบราณนะครับ ค้างเงินไว้ในกระเป๋า ขอเว้าวอน เติงข้าวตอน ยาไส้ด้วยไข่เก็มนะครับ เก็มนี่ก็เหมือนกั๋นนะครับ ในภาษาล้านนาเปิ้นบ่ใจ้เน้นเอาไม้ซัดมาใส่เหมือนกับเหมือนภาษาไทยนะครับ เก็มภาษาไทยนะ เค็มนะ เปิ้นจะมีไอ้ไม้ไต่คู้อยู่นะ อันนั้นเป๋นเรื่องของเปิ้นนะ เป๋นเรื่องภาษาไทย แต่ภาษาล้านนาเปิ้นบ่ใส่ครับ อันนี้มันก็เก็มนี่แล้วนะครับ เสียงสามัญอยู่แล้ว เก็มนะครับ บ่ต้องไปยุ่งกับเปิ้นนะฮะ บ่ต้องไปใส่ไม้ซัด ไม้ซัด ใส่ไม้ซัดมันหมายความว่าเสียงมันจะเปลี่ยนไปนะครับ อาจจะเก็มภาษาล้านนา ใส่ไม้ซัดกับมันก็เท่ากับไม้ขอจ๊างนะครับ อาจเก็ม <laughs> เก็ม <laughs> เก็ม <laughs> อย่างมันเนี่ย มันจะเปลี่ยนเสียงไปนะครับ เรามาทวนของกำนะครับ ทวนของกำนะครับ หนาวปี๋นี้มาโวยตวยฤดู ปูอยู่ฮูเงียบสอย ดิ้นสอยขา หลบจ๋ำศีลติดในซอก บ่ออกมา ในโต้งนาแสนสบาย ขดหงายนอนนะครับ เกิดเป๋นคนตุ๊กข์เข็ญ ลำเค็ญง่าว แค่เงินซาว หาลำบาก ยากจะถอน ค้างเงินไว้ในกระเป๋า ขอเว้าวอน เติงข้าวตอนยาไส้ด้วยไข่เค็มนะครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ